สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จับได้คุยกับผู้หญิงคนอื่น เนเงินถูกครูเบียร์จับได้คุยกับผู้หญิงคนอื่น เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันไม่นาน ก่อนหน้านี้มีข่าวเนเงินเลิกกับแฟนสาวครูเบียร์ ฝ่ายชายโพสต์เฟซบุ๊กว่า ผมยอมรับ ผมมีปัญหากับน้องเบียร์จริง และผมได้รู้ใจตัวเองแล้วว่า เขาคือคนที่ผมรักที่สุด ผมจะทำทุกอย่างเพื่อง้อคนที่ผมรัก ขอโอกาสพี่อีกครั้งนะ พร้อมแคปภาพที่โทรหาครูเบียร์ แต่อีกฝ่ายไม่รับสายให้ทุกคนได้เห็น ล่าสุดสบโอกาสเจอเนเงิน ครูเบียร์ที่งานฉลองยอดขายทะลุล้าน สบู่ เอ็น บี เซรั่มโซฟ ณ ทีวีที กรีนพาร์คสตูดิโอ ทั้งคู่เปิดใจเล่าว่ายังไม่ได้เลิกแค่มีปัญหากัน เนเงินรับเป็นคนผิดเอง บอกตามง้อไม่ได้สร้างกระแสเพื่อโปรโมทธุรกิจสบู่ มีปัญหากันจริง ตอนนี้เคลียร์กันแล้ว ส่วนสาเหตุที่มีปัญหากันเกิดจากเนเงินทำผิด เป็นผู้ชายก็กล้ายอมรับ เพราะตัวเองเมาแล้วไปคุยกับสาว แค่คุยยังไม่ได้มีการเจอกัน ครูเบียร์เลยโกรธ ตอนนี้คุยกันเข้าใจแล้ว สัญญาว่าจะไม่ทำแล้ว ตอนนั้นรู้สึกผิดมาก พยายามตามหาเขา ตามง้อ ก็ได้มีการเคลียร์กันต่อหน้าผู้ใหญ่ ยอมรับผิดทุกอย่าง หลังจากนี้จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ครูเบียร์บอกว่าจับผิดได้เพราะโทรศัพท์เขาดัง เราเลยขอดูหน่อย ทั้งที่ปกติไม่เคยดู แต่ตอนนี้โอเค ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เราคบกันเก้าเดือน ที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไร ตอนที่จับได้ก็ไม่พูด เก็บอารมณ์ให้มากที่สุด และขับรถออกจากบ้าน บล็อกเขาทุกช่องทาง ไม่คิดว่าเขาจะตามง้อ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ